ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการใช้งานของโปรแกรมอัจฉริยะที่สามารถสั่งปริ้นกับเครื่องปริ้น Epson แอล คิว หกสามศูนย์ นะครับเรามาดูว่าเครื่องปริ้น แอล คิว หกสามศูนย์ เนี่ยมันแตกต่างกับเครื่องปริ้น แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ ยังไงนะครับโอเคทุกคนครับทีนี้เรามาดูเลยระหว่างเครื่องปริ้นเตอร์นะครับ แอล คิว หกสามศูนย์ กับปรินเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้คือเป็นปรินเตอร์ Epson แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ แอล คิว หกสามศูนย์ Epson เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างก็คือเริ่มจาก แอล คิว หกสามศูนย์ ก่อนเลยนะครับก็คือตัวเครื่องปรินเตอร์ แอล คิว หกสามศูนย์ เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใส่กระดาษทางด้านหน้านะครับเข้าด้านหน้าแล้วก็ออกด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ อันนี้เราเลื่อนกระดาษนะครับเราเลื่อนกระดาษมันจะมี คันโยกเพื่อที่จะเลือกชนิดของกระดาษนะครับถ้าเกิดเราเลื่อนมาทางด้านหลังนะครับตัวหกสามศูนย์เนี่ยเลื่อนมาทางด้านหลังก็คือเราใช้กระดาษทีละแผ่นที่ใส่ข้างหน้าแล้วออกข้างหน้าอันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับเครื่องดูดแล้วถ้าเกิดเราจะให้ออกนะครับอ่ามันก็จะเด้งกลับมานะครับทางข้างหน้านะครับโอเคอันนี้ผมดึงเข้าไปใหม่โอเคนะครับอันนี้คือเข้าทางข้างหน้าแต่ถ้าเกิดเราเลื่อนคันโยกมาที่กระดาษต่อเนื่องมันจะมีสัญลักษณ์นะครับกระดาษเป็นแผ่นกับกระดาษต่อเนื่องที่มีหนามเตยอยู่ด้านข้างสังเกตได้ง่ายนะครับถ้าเราโยกมาด้านด้านหน้านะครับ กระดาษต่อเนื่องที่เราใส่ไว้นะครับด้านหลังที่มีหนามเตยอยู่ด้านหลังนะครับล็อกไว้เรียบร้อยเนี่ยนะวิธีการใส่ ของปรินเตอร์หกสามศูนย์กับสามหนึ่งศูนย์ก็เหมือนเหมือนกันนะครับเราใส่กระดาษหนามเตยให้ ช่องหนามเตยที่ใส่เนี่ยให้ตรงกันแล้วก็ล็อกกระดาษซ้ายขวานะครับให้ตึงนะครับถ้าเกิดจะดูวิธี ใส่ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับวิธีจะมีวิธีใส่กระดาษอยู่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราใส่กระดาษไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากเราใช้กระดาษด้านหน้าโยกไปข้างหลังใช้กระดาษต่อเนื่องโยกมาด้านหน้านะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ printer Epson แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้มันจะมีถาดใส่กระดาษอยู่ตรงนี้นะครับใส่ ใส่ได้ทีละแผ่นแล้วก็ feed ขึ้นมาทางทางทางนี้นะครับ feed ขึ้นมานะครับอันนี้คือใส่นี่ออกนี่นะครับแล้วก็คันโยกก็อยู่นี่เหมือนกันนะครับคันโยกก็คือเลื่อนมาข้างหน้าเนี่ยใช้กระดาษต่อเนื่องนะครับใช้กระดาษต่อเนื่องส่วนโยกไปข้างหลังที่มีเป็นสัญลักษณ์เป็นแผ่นๆเนี่ยก็คือเป็นกระดาษใส่ทีละแผ่นนะครับ อาจจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับแล้วปริ้นออกมาออกทางข้างหน้าออกมาออกทางข้างบนตัวนี้ออกทางข้างบนแต่ตัวนี้ออกทางข้างหน้านะครับเข้าแล้วก็ออกนะครับทีนี้โอเคนะครับรายละเอียดอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับของ แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านนะครับ มาใช้โปรแกรมอัจฉริยะเพื่อที่จะสั่งปริ้นกับปรินเตอร์ แอล คิว หกสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ เรามาดูการทำงานว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ส่วนการกรอกของโปรแกรมอัจฉริยะนะครับ ของใบส่งของทับใบกำกับภาษีนะครับ โปรแกรมอัจฉริยะเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ กรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลเพื่อที่จะจัดเก็บข้อมูลได้ไม่จำกัดนะครับ ในเรื่องของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะ กรอกให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าโปรแกรมอัจฉริยะเนี่ยมันใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ผู้ใช้ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอ่อเรียนรู้เรื่องบัญชีเยอะๆก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือเอ่อเราใช้งานธรรมดานะครับ เราใช้คอมเป็นก็ใช้โปรแกรมอัจฉริยะได้อยู่แล้วแบบง่ายๆนะครับ เลขที่ใบส่งของทับใบกำกับภาษีนะครับ เลขที่ตรงนี้เนี่ย โปรแกรมอัจฉริยะเราสามารถจะตั้งเป็น auto running ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งเป็นระบบ manual นะครับ ผมกรอกเลขที่เข้าไปนะครับ กรอกเลขที่ เลขที่เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ ว่าเราจะเริ่มยังไงนะครับ กด enter นะครับ กด enter วันที่ก็ enter ผ่านเป็นวันที่ของเครื่องนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเงินสดอยู่ แต่ถ้าเกิดเราใส่ระบุ ว่าเราให้เครดิตกี่วันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครดิตเองอัตโนมัติ พร้อมกับ รันวันที่ที่ครบกำหนดชำระเงินให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ความพิเศษที่สามารถที่จะระบุเข้าไปได้นะครับ ในตัวของโปรแกรมอัจฉริยะ ทีนี้มาส่วนของ รหัสของลูกค้านะครับ รหัสของลูกค้าที่เรามีแฟ้มเก็บประวัติของลูกค้าอยู่แล้วจากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกด เอฟ แปด list นะครับ กด เอฟ แปด list ก็จะโชว์รายละเอียดของรายชื่อลูกค้าขึ้นมานะครับ ว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยนะครับ แต่ละคนแต่ละบริษัทแต่ละห้างร้านเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็รหัสอะไรนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะ เรียกในการออกบิลของของของใครนะครับ ก็สามารถที่จะใส่รหัสแล้วก็เลือกได้ตอบตกลงนะครับ พอตอบตกลงนะครับ รายละเอียดของ รายชื่อของลูกค้าก็จะปรากฏทันทีโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้เสียเวลา และก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ตรงนี้โอเค เราก็ข้ามมาที่ในเรื่องของรหัสสินค้านะครับ รหัสสินค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามีแฟ้มของสินค้าอยู่แล้ว หรือสต็อก หรือคลังของสินค้าเราแล้วที่เรากรอกสินค้าหรือรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ารหัสอะไรชื่ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยในโปรแกรมอัจฉริยะเราสามารถที่จะดึงข้อมูลมาได้ทันทีนะครับ โดยการกด เอฟ แปด เช่นเดียวกันนะครับ การกด เอฟ แปด เนี่ยก็จะขึ้นรายการขึ้นมานะครับ ว่ารหัสสินค้าเนี่ยอะไรข้อมูลนะครับของสินค้าเป็นชนิดอะไร หากเราต้องการที่จะจำหน่ายสินค้าชนิดใด หากเราใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สามารถอ่านบาร์โค้ดและยิงบาร์โค้ดได้เลยนะครับ อย่างเช่นรายการนี้ก็คือ สมมติว่าเราขายรายการสินค้าอันนี้นะครับ ก็จะปรากฏชื่อพร้อมกับราคาที่ขาย เราก็มาใส่จำนวนว่าลูกค้าสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับ สูตรการคำนวณต่างๆนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เรียบร้อยนะครับ ราคาต่อหน่วยคูณกับจำนวนให้เรียบร้อยเลยนะครับ หากราคามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่หากเราต้องการที่จะ ป้องกัน ไม่ให้แก้ไข เราก็สามารถที่จะ ก็เรียกว่าล็อกล็อก field ได้เพื่อไม่ให้แก้ไขก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือใส่จำนวนแล้วก็ ให้คำนวณเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง สินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือตรงนี้โปรแกรมอัจฉริยะก็คือสามารถที่จะแจ้งผู้ผู้ที่ออกบิลนะครับ ผู้ที่ออกบิลว่า สินค้าในสต็อกของเราเนี่ยมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ในขณะที่เราขายนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับจำนวนลูกค้าสั่งมาห้านะครับ แต่จำนวนสินค้ามีอยู่แค่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ แนะนำลูกค้าได้นะครับ แนะนำลูกค้าได้นะครับว่า สินค้าอาจจะเข้าอีก ครึ่งชั่วโมง สินค้าก็จะเข้าแล้ว อันนี้เปิดบิลไปหรือว่ายังไงนะครับ ก็คือเพื่อให้รู้ว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ ใส่จำนวนหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมารายการต่อมาเราก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดหรือกด เอฟ แปด list ขึ้นมานะครับ หรือถ้าจำรหัสได้นะครับ คีย์รหัสเข้าไปได้เลยนะครับ คีย์รหัสเข้าไปได้เลย โอเค รายการนี้นะครับ มีอยู่ ห้า ห้า ห้าชิ้นนะครับนะลูกค้าเอาหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเงินคูณให้เรียบร้อยนะครับ กี่รายการก็ได้นะครับ กี่รายการก็ได้ ก็ในบิลที่กำลังออกอยู่นี้ก็คือเป็นบิลขนาด ห้าจุดห้า นะครับ ขนาด ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า ก็รายการหากต้องการรายการแบบเต็มที่นะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบสอง รายการนะครับ อันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการน้อยกว่านั้นดูที่ความสวยงามของขนาดของบิลนะครับ นะครับ เราก็สามารถที่จะ ขยายได้นะครับ ขยายได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารายการสินค้าของเรามากกว่า สิบสอง รายการ เราต้องการจะออกเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อมีการคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดรวมทั้งสิ้นนะครับ ยอดรวมทั้งสิ้น โปรแกรมก็จะคำนวณให้ซ้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ คิดภาษีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยอดสุทธิรวมภาษีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ โปรแกรมก็จะแปลงยอด แปลงยอดที่เป็นตัวอักษรนะครับ ให้เองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ ซึ่งการแปลงตัวอักษรเนี่ยก็สามารถแปลงได้สองภาษานะครับ ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลได้ทันทีนะครับ บันทึกข้อมูลได้ทันทีนะครับ ระบบจำนวนของสินค้าที่เราขายก็จะตัดสต็อกเองอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ผมจะสั่งปริ้นให้ทุกท่านดูนะครับ ด้วยปริ้นด้วย แอล คิว หกสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมสั่งปริ้นให้เลยนะครับ มีฟังก์ชันในเรื่องของปรินเตอร์นะครับ อ่า โอเค อันนี้สั่งปริ้นนะครับ นี่ปริ้นข้างหน้านะครับปริ้นข้างหน้าก็จะดึงกระดาษเข้าทางข้างหน้า แล้วก็ออกทางข้างหน้าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้กระดาษกระดาษ ครึ่งท่อนนะครับ ผมใช้กระดาษ reuse อ่าเป็นกระดาษครึ่งท่อนของ เอ สี่ นะครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษต่อเนื่องก็สามารถปริ้นได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปริ้นเป็นกระดาษต่อเนื่องให้เห็นไหมครับ เข้าข้างหน้าออกข้างหน้านะครับนะครับ อันเนี้ย โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะปริ้นในเรื่องของอ่าปรินเตอร์เอ้ยไม่ใช่กระดาษต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นกระดาษต่อเนื่องนะครับ ผมโยกคันโยกมาด้านหน้าเลือกเป็นกระดาษต่อเนื่อง โอเค ผมกดกระดาษเข้านะครับ เพื่อเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสั่งปริ้น นะครับ สั่งปริ้นเป็นกระดาษต่อเนื่องนะครับ นี่ นะครับ สั่งปริ้นเป็นกระดาษต่อเนื่อง นะอันนี้ผมปิดไป นะครับ เครื่องปริ้นก็สามารถที่จะ เลื่อนฉีกอัตโนมัติได้เช่นกัน อันนี้ก็ฉีกได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เราสามารถใช้กระดาษได้ทั้งสองแบบนะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบเลย ทั้งเป็น กระดาษ แบบ เอ สี่ ครึ่งท่อน หรือกระดาษต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยทุกท่านที่ดูคลิปอยู่หากใครสนใจนะครับ ข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับ หรือโปรแกรมดีๆที่สามารถจะตัดสต็อกออกบิลต่างๆ หลายๆรูปแบบได้ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube หรือ Facebook นะครับ ชื่อ ปราโมท ซอฟต์แวร์ นะครับ หรือจะแอดไลน์นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ หก นะครับ หนึ่ง สาม สาม เก้า หรือต้องการที่จะโทรมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดปรึกษานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม เก้า เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ